Good morning ค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาก็จะมาให้น้ำให้อาหารกับโมโม่ก่อนเลย น้องก็จะมีความหิวแต่เช้าเลย ขอมามีฟัดหน่อย มาเข้าสู่อาหารเช้าเรานะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าจะลดน้ำหนักฟิตหุ่นหรือว่าดูแลสุขภาพ อาหารเช้าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะ กินอะไรง่ายๆเหมือนติ๊กก็ได้ ติ๊กก็จะกินแกรโนล่านะคะ แล้วก็ใส่นม เพื่อความอร่อยนะคะ แล้วก็อิ่มท้องในตอนเช้า ก็ได้กีวีมาผลหนึ่งก็จะหั่นใส่เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับ อาหารเช้าของเรานะคะ อย่าลืมทานนะคะ ต่อให้เป็นนมหรือว่าอะไรก็ได้ที่กินง่ายๆตอนเช้าก็ควรที่จะกินรองท้องสำหรับคนไม่มีเวลานะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย น่ากินใช่ไหม ติ๊กจะเติมน้ำ 2 ลิตรต่อวันนะคะ ใส่ขวดแบบนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้ กำหนดการกินน้ำของตัวเองในแต่ละวันเนาะ เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเรากินน้ำเพียงพอหรือเปล่า แต่ถ้าเราใส่ในขวดแบบนี้ เราก็จะกะได้ถูกว่าต้องกินให้หมดขวดนั่นเอง หลังจากกินอาหารเช้าแล้วก็จะมาเช็คดู YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็โซเชียลมีเดีย หลังจากนั้นก็มาเข้าสู่โหมดการออกกำลังกายกันดีกว่า วันนี้ขอเลือกเป็นสีม่วงละกัน เปลี่ยนชุดออกกำลังกายกันนะคะ อากาศดีวันนี้ขอเปิดหน้าต่าง รับลมเข้ามาในห้อง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้จะเล่น cardio แล้วก็จะเล่น bodyweight ส่วน ของสะโพกกับต้นขาเนาะ ก่อนออกกำลังกายอย่าลืมยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะ ไม่งั้นมันจะทำให้เราบาดเจ็บจากการออกกำลังกายได้ค่ะ ก็ควรจะยืดเส้นยืดสายสักนิดหน่อยก่อนที่จะเล่น มาเข้าสู่การออกกำลังกายนะคะ วันนี้จะใช้ดัมเบล 15 กิโลนะคะ ในการ ปั๊มก้นแล้วก็สะโพกของเรา แล้วก็จะใช้เป็นตัวยางยืดออกกำลังกายเพื่อเพิ่มแรงต้านนะคะ ติ๊กออกกำลังกายธรรมดามันรู้สึกว่ามันชิลแล้วก็เลยต้องเพิ่มน้ำหนักและก็เพิ่มแรงต้านเข้าไป
ตอนนี้ก็ออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเป็นอะไรที่แบบเหงื่อออกเยอะมากๆ cardio หนักมากนะคะติ๊กก็จะเล่นตัวที่เป็น ก้นแล้วก็สะโพกนะคะแล้วก็ cardio ด้วยการ เล่นโปรแกรม HIIT นั่นเองนะสามารถทำตามคลิปข้างล่างได้เลยรับรองว่าเหงื่อมาแน่นอนทุกคนค่ะตอนนี้คือแบบ คือรู้สึกดีมากเวลาที่เราแบบออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกอะเนาะเพราะว่ามันจะแบบเหมือนหลั่งสารเอนโดรฟินออกมาทำให้เราแบบรู้สึก happy รู้สึก relax สำหรับใครที่แบบเฮ้ยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายลองดู พักหายใจก่อนนะ ลองดูในช่วงแรกๆก็อาจจะเหนื่อยอาจจะหนักหน่อยแต่พอเราเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บร่างกายเราแข็งแรงปุ๊บอะเราจะรู้สึกว่าเราเล่นได้แบบสบายมากขึ้นแล้วมันจะรู้สึกฟินมากๆเลยนะคะใครที่อยากลดน้ำหนักนอกจากลดน้ำหนักจริงๆเรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะการที่เราออกกำลังกายทุกวันต่อเนื่องเนี้ยมันก็ช่วยให้เราแบบสุขภาพดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญห่างไกลโรคด้วยมีภูมิต้านทานที่มากขึ้นด้วยนะวันนี้ก็แบบโหสุดยอดมาก30นาทีในการ cardio นะคะเหงื่อแบบ พรั่งพรูมามากๆเลยนะทุกคนโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามนะอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ให้ติ๊กด้วยนะเป็นกำลังใจให้ติ๊กทำคลิปต่อไปเนาะไว้เดี๋ยวจะเอาสาระดีๆเรื่องของสุขภาพมาฝากกันเช่นเคยตอนนี้ขอตัวไปพักก่อนไม่ไหวมากๆแล้วไปแล้วค่ะบ๊ายบาย